ขอต้อนรับสู่ช่องลุงม้าหาเรื่องนะครับ ก่อนไปดูวิดีโออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
ขอต้อนรับสู่ช่องลุงม้าหาเรื่องนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมา unbox กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราได้เครื่องบดกาแฟของ Mahlkonig มานะครับ รุ่น X54 นะครับ เป็นแบบสำหรับใช้ภายในบ้านก็คือใช้นิดหน่อยไม่ได้ใช้แบบต่อเนื่องกันเยอะๆแบบร้านกาแฟทั่วไปนะครับ อันนี้ผมได้มาจากงาน Coffee Fest นะครับที่บูธของ Aroma นะครับอ่ะเดี๋ยวยังไงเรามาแกะพร้อมๆกันแล้วกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ว่าข้างในจะมีอะไรบ้าง ผมยังไม่เคยใช้เจ้าตัวนี้มาก่อนนะฮะเดี๋ยวก็ลองแกะแล้วก็ลองดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับไป อันนี้คือหน้าตาของกล่องเจ้าตัว Mahlkonig Home นะครับ ก็เป็น All Around Grinder นะครับ รุ่น X54 นะ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันว่ามีอะไรบ้างข้างในนะครับ ฟึบ Enjoy your coffee นะครับ มี cover 1 ชิ้น แล้วก็น่าจะเป็นคู่มือนะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็จะมีแบบพวกใบแนะนำมาให้นะครับ มีแบบว่าเป็นคู่มือนะครับว่าใช้ยังไง เดี๋ยวเราก็ต้องมาเปิดดูเล็กน้อยนะครับ อย่างที่บอกคือเจ้าตัวนี้ยังไม่เคยใช้มาก่อนนะครับ แต่หลักๆ คือเขาก็จะบอกว่าเครื่องนี้มันมีสวิตช์อะไรบ้าง แล้วก็มีฟังก์ชันอะไรต่างๆ นานาบ้างนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาลองพร้อมๆกันปึ๊บเป็นกล่องปึ๊บเปิดเข้ามานะครับ ก็จะมีโถห่อพลาสติกมาอย่างดีนะครับ โถด้านบนนะครับปึ๊บปึ๊บมีโถข้างในมีอัดตัวแก้วมาให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเค เป็นแบบ dosing cup นะครับ แต่ว่าอาจจะดูใหญ่ไปสักนิดนึงนะ แต่ว่าก็คือบดนี่มี Mahlkonig ด้วยนะครับ เป็น dosing cup ซึ่งมันจะ นี่เขาบอกใช้สเตนเลส304 นะครับ ซึ่งถ้าให้ดูกับตัวก้านชงไซส์ 58 เนี่ยมันใหญ่กว่ามากๆอยู่แล้วนะครับ ซึ่งมันแตกต่างจากของ Niche นะครับ อันเนี้ยเราให้ดูเลย เห็นปะของ Niche มันจะพอดีกว่าเล็กน้อย นี่ของ Niche มันจะลงอย่างนี้พอดีเลยนะครับ แต่อันเนี้ยจะใหญ่กว่าเล็กน้อยนะครับ แต่ไม่เป็นไร วัสดุต่างๆทำมาคือดีมากๆนะครับ โอเค แล้วก็นี่คือโถเขานะฮะ แล้วก็จะมีตัวอันเนี้ยตัวชะลอให้กาแฟมันไม่พรวดหนักลงไปทีเดียวนะครับ แล้วก็จะมีลิ้นสำหรับปิดกาแฟนะครับ เนี่ยเห็นปะเนี่ยปุ๊บตัวนี้นะครับ ใครที่เวลายกโถออกนะ แล้วกาแฟหกไอตัวพวกนี้คือช่วยได้มากๆเลยนะครับ อันนี้คือฝา ฝาก็คือจะมีด้านเงากับด้านที่มันด้านๆนะครับ ตัวนี้ด้านๆอยู่ด้านบนนะครับ เราสามารถวางของไว้บริเวณโหลด้านบนนี้ได้ด้วยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวไปดูชิ้นส่วนต่อไปกัน นี่อะไรเอ่ย ปึ๊บ อ่ะ ตัวนี้ตัวเปลี่ยนนะครับ สำหรับใส่พวกตัว dosing cup กับพวกใส่ก้านชงอะไรพวกนั้นนะครับ แล้วก็นี่เจ้าพระเอกของเรานะครับ ตัวเครื่องนั่นเอง ถือว่ามีน้ำหนักพอสมควรเลยนะครับ โอเค ภายในกล่องไม่มีอะไรแล้วนะครับ โอเค นี่ก็คือตัวบดนะครับ หัวจะเป็นแบบ2รูกลมนะครับ ถ้าบ้านใครเป็นตัวเหลี่ยมๆแบนๆก็ต้องหาตัวแปลงด้วยนะครับ ปึ๊บมาโอ้โห หน้าตาดูดีมากๆนะครับ นี่ เห็นไหม ดูดีไหม ดูดีมากเลยนะครับ finishing อะไรต่างๆ คือดีมาก แบบเป็นสีดำนะครับ สีดำด้าน ตัวนี้ถาดรองเอาออกได้นะครับ
บริเวณนี้นะครับมันจะเป็น ที่เราเอาก้านชงมาวางนะครับ แล้วก็มันจะมีตุ่มนูนๆสีดำด้านล่างนะครับ ถ้าเราเอาก้านเนี่ยดันเข้าไปเครื่องมันก็จะทำงานทำการบดกาแฟ แต่เราสามารถเปลี่ยนได้ด้วยนะครับ สมมุติถ้าเราไม่ได้ใช้ก้านชง เราจะใช้แบบพวก dosing cup แต่ว่าถ้าใครใช้ก้านชงเนี่ยก็ดันก้านชง มันจะเหมือนมีแบบเป็นสปริงเป็นปุ่มอยู่นะ พอเราดันเข้าไปกาแฟมันก็จะไหลออกมานะครับ แต่ว่าถ้าใครไม่ใช้อย่างที่บอกนะครับ เราก็สามารถเปลี่ยนได้โดยการกดปุ่มข้างๆเนี่ยนะครับ ก็กดไปปุ๊บ แล้วก็ดึงออกได้เลยนะครับ แล้วก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งมันจะเป็นพลาสติกแข็งๆครอบไว้นะครับ มันจะครอบตัวเซ็นเซอร์ทำให้เราไม่สามารถกดปุ่มนี้ได้นะฮะ แต่เวลาเราจะบดเนี่ยเราก็ใช้สวิตช์ด้านบนแทน เดี๋ยวผมจะแนะนำให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ
สังเกตตรงนี้มันจะมี
กลมๆ ตรงนี้อันหนึ่งใช่ไหมครับซึ่งถ้าดู กับบริเวณ ด้านบนตรงนี้ มันจะมีกลมๆอีกอันหนึ่งที่สามารถเอานิ้วดันๆได้นะครับมันเหมือนจะมีสปริงเนี่ยตรงบริเวณเนี่ยตรงนี้มันมี4หมุดใช่ไหมครับแต่ว่ามันจะมีรูตรงนี้นิดนึงนะครับตรงนี้ ซึ่งมันก็จะไปแมทช์กับตัวโถข้างบนตรงนี้นะครับ เวลาเราใส่ก็เอา เครื่องไปด้านหน้าลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ดูโหลให้มันทิศทางเดียวกันสังเกตไอ้ตัวนี้นะครับเอาตัวนี้ดึงมาให้สุดก่อนนะฮะก็คือตัวนี้มันจะปิดกาแฟมันจะไม่หกนะฮะ วางลงไปปุ๊บ วางลงไปเสร็จปุ๊บเราดันครับมันจะล็อกดึงไม่ออกแล้วนะเห็นไหมเนี่ยจะดึงขึ้นมาได้เลยนะครับ เพราะว่ามันกันตรงเนี้ย ถ้าสังเกตตรงเนี้ยในโหล คือมันจะเปิดให้เม็ดกาแฟมันไหลลงไปได้แล้วนะฮะ แต่ทีนี้ถ้าเราจะเอาออกก็คือต้องดึง ออกมันก็คือจะปิด นะครับเพื่อป้องกันกาแฟหกนั่นเองนะครับอันนี้คือดีมากๆสำหรับใครที่ขี้ลืมนะแต่ว่ามันก็ ต้องบอกไงมันก็ไม่ได้ล็อกแบบตายตัวขนาดนั้นคือเรายกขึ้นมาแต่ว่าถ้าเรามือไปโดนปุ๊บมันก็ร่วงอยู่ดีนะครับอันนี้ก็ต้องระวัง นะครับ ปิดก่อนกดให้มันมีเสียงกึกๆเหมือนลงไปแล้วก็ดันนะครับเสร็จเรียบร้อยฝาลงปุ๊บนี่ใส่ถาด ฮึบเดี๋ยวทีนี้เรามาลองเสียบปลั๊กแล้วก็ทดสอบกันนะครับว่าเป็นยังไง อันนี้เดี๋ยวเราลองเปิดเครื่องไปพร้อมๆกันนะครับสวิตช์จะอยู่ด้านหลังนะครับกดปุ๊บมันก็จะเปิด รอไฟมันขึ้นนิดหนึ่งนะฮะเห็นไหม ตรงนี้นะครับมันจะมีโหมดต่างๆนะครับอันนี้เราสามารถหมุนตั้งได้1ก็คืออันนี้เขาเซตไว้แล้ว6วินะครับ2คือ30วิ เพื่อนๆเห็นไหม2คือ30วินะครับ3คือ20วิ4คือ10วิหรือมีโหมด Wi-Fi นะครับหรือเป็นโหมด S ก็คือแล้วแต่เรากดก็ได้นะครับปุ่มตรงนี้นะครับจะเป็นปุ่มเปิดปิดนะสมมติ S ก็คือแล้วแต่เรากด เนี่ยมันก็จะ นับเวลาให้นะครับว่า เรากดไปกี่วิแล้วนะครับ ก็เรากดหยุดก็ได้หรือในกรณีที่เราแบบใช้1มันก็จะบดให้6วินะครับแบบลักษณะนี้ พอครบ6วินะครับเครื่องมันก็จะหยุดทำงาน เสียงของเครื่องบดตัวนี้ก็ถือว่าไม่ดังจนเกินไปจนทำความรำคาญแก่เรานะครับเวลาเราใช้เครื่อง เราจะมาลองดูการบดว่าเป็นยังไงนะครับบดเนี่ยข้างๆเนี่ยเขาจะตั้งไว้ได้เบอร์1ถึงเบอร์35นะครับเบอร์1ก็คือจะ ละเอียดสุดนะฮะเดี๋ยวเราลองมาดูว่าเป็นยังไงนะครับ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตนะครับใส่ผงกาแฟลงไปก่อน ขออนุญาตนะฮะเดี๋ยวใส่เมล็ดกาแฟลงไปก่อน โอเค อันนี้ถ้วยนะครับ อย่างที่บอกตัวนี้ก็คือมันต้องแล้วแต่เรากดนะฮะ แต่ถ้าในกรณีที่เราเปลี่ยน ปุ๊บ ขออนุญาตนะครับ เปลี่ยนเจ้าตัวนี้นะฮะ มาใช้เจ้าตัวนี้นะครับ มันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง เราสามารถดันให้มันบด โดยการที่เราเอาที่บดที่ชงเนี่ยนะฮะ ดันเข้าไปได้ มันก็จะมีกาแฟออกมา เนี่ย กาแฟมันก็จะบดออกมานะครับ เป็นลักษณะประมาณนี้ นี่ ขออนุญาตเปลี่ยนตัวนี้แล้วกันนะ ผมไม่ค่อยถนัด ปึ๊บ ปึ๊บ ทีนี้ ก็วางโดซิ่งได้เลยนะครับ
เดี๋ยวผมจะลองบดสัก4เบอร์นะฮะแล้วมาเปรียบเทียบให้เพื่อนๆดูกันว่าเป็นยังไงนะครับซ้ายสุดนะครับจะเป็นเบอร์1นะครับคือละเอียดมากแล้วก็เบอร์10เบอร์20เบอร์30นะครับเรียงลำดับกันไปเบอร์30เนี่ยจะค่อนข้างหยาบพอสมควร
ต่อมานะฮะเดี๋ยวผมจะมาสอนการตั้งวินาทีสำหรับเบอร์ต่างๆนะครับ กดค้างนะครับ เลขหลังจะกระพริบ เลขหลังไม่เอาก็กดมาเลขต่อไปนี่เป็นหลักหน่วยนะครับ อันนี้ก็คือหลัก10สมมุติเราจะเอา20วิ สมมุติได้20วิแล้วเราก็กดค้างได้เลยครับ ปุ๊บมันก็จะกลายเป็น20วิแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับการตั้งค่า มาเบอร์2เบอร์2 30แล้วเบอร์3เดี๋ยวเราจะตั้งเป็น40วิดูนะครับ ก็กดไป แล้วก็หมุนนะครับ ให้เป็นเลขสีปุ๊บแล้วก็กดค้าง ปุ๊บเป็น40วิเรียบร้อยแล้วนะครับ
เท่าที่ลอง unbox มานะครับ เจ้าตัว Mahlkonig X54 ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่น่าใช้มากสำหรับใช้ที่บ้านนะ แต่ว่าถ้าใครจะไปเปิดคาเฟ่เล็กๆก็โอเคนะ แต่ว่าถ้าจะชงกาแฟที่มีความต่อเนื่องหลายๆแก้วต่อเนื่องเนี่ยผมว่าอาจจะไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่นะครับ รูปลักษณ์วัสดุดีมากๆนะครับ แล้วก็บดมาค่อนข้างหลากหลายนะ ใช้ได้ทั้งเอสเปรสโซ่ยันพวกทำกาแฟดริปก็ทำได้นะครับ แล้วก็เสียงค่อนข้างดีเลยก็คือไม่ดังรบกวนชาวบ้านจนเกินไปนะครับ ถ้าใครสนใจก็ไปลองหาซื้อหาใช้กันได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากับลุงม้าหาเรื่องนะครับ สวัสดีครับ